สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ MEILYREACT ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากมากเลยว่าจะได้ React ไปพร้อมๆกันกับทุกคนสดๆเลยตอนนี้นะคะ จะถึงเวลาสี่โมงเย็นแล้วกับเพลงใกล้เกินนะคะของเจมีไนน์น้องเจมเจมของมัมหมี่นั่นเองนะคะว่าจะเพราะไพเราะเพราะพริ้งซึ้งใจแค่ไหนนะคะ ที่เขาแบบ spoil มานานแสนนานเหลือเกินว่า มันแบบแต่งมาจากประสบการณ์ความรู้สึก แล้วก็มีความ spoil ว่าผมไม่ชอบมันใกล้เกินมันใกล้เกินเนี่ย ที่ชอบพูดกับน้องโฟร์โฟร์เนี่ย อ่ะในที่สุดแล้วเพลงเราจะได้ฟังแล้วนะคะว่า ยังไงอ่ะไปฟังกันเลยดีกว่าพร้อมๆกันจ้ะ นับถอยหลังเลยนะเนี่ยดิฉันแบบดูสดจริงๆนะ ไป โอเค มองข้างหลังยังหล่อเลย <laughs> อ่า Too close to handle
ถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเพลอตอนที่เธอเขิน
อุ้ยหล่อมาก
ถ้าฉันไม่มีงานอยู่ตรงนั้นถ้าแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกลถ้าแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพลอคิดไปมากเกินทำไมบางอย่างอยู่ตรงนี้พยายามแล้วเธอไม่คิดเธอไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ที่ใจไม่ฟัง
โอ้โห
ไกลเกินจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกลกับเธอ
โอ้เพลงเพอมากพอจะแบบจะร้องไห้เลยอ่ะแก
ฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิด เธอก็คงไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม
อืม
มีแค่ฉันคนเดียวที่มันคิดไกล เธอไม่ต้องเข้าใจแค่อย่าโกรธกันฉันจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ที่ใจไม่ฟั
เลย ว้าว
ใกล้เกินจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคงใกล้ตัวของเธอคงหวั่นไหว
โอ้ my god
พอเข้าใจบ้างไหม
ละมุนมากเคมีดีนะ
เธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล เธอวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหมถ้าฉันคิดไกล พยายามเท่าไรมันก็เท่านี้ ทำยังไงเมื่อเราใกล้กันแค่นี้
ว้าว
แค่เป็นเพื่อนที่ดีก็ดูที่ยากเกินไป แค่ไหนที่ไม่ใกล้กันเพราะฉันเกินจะห้ามใจใกล้กันจนหยุดใจไม่ไหว ใกล้กันจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจ
หอมมาก
คงใกล้ตัวของเธอคงหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนจะแสนไกล เธอวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกล
โอ
กั้บเธอ
หอมมาก โอ้ อายไปแล้ว แก เพลงดีมาก เพลงดีมาก คือแบบ มันละมุนมันแบบฟังเพลินมัน มันแบบมัน relate นี่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ในหลายๆ เข้ากับหลายๆคนในช่วงชีวิตในช่วงเวลาหนึ่งที่แอบชอบใครสักคนแบบ แอบชอบเพื่อนสนิทแอบชอบคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเพลงคือแบบ อาร์ แอนด์ บี Easy listening ที่แบบว่าฟังได้สบายๆเพลินๆฟังได้ตลอดเวลาฟังได้ทั้งวันอะไรเงี้ยนี่ว่าเพลงเนี้ย เพลงนี้ต้องแมสเท่านั้นเท่านั้นจริงๆเท่านั้นจริงๆแล้วคือ เคมีก็ดีด้วยพระเอกนางเอกก็คือ ก็คือได้เลย ได้เลยไม่ติดเลย นะคะแล้วก็ที่สำคัญหล่อมาก หล่อมากคือลุคที่ออกมาใน เอ็ม วี คือหล่อมาก โอ้ยคือแบบความผมปกแบบ โอ้ย มันดูอบอุ่นดูละมุนดูแบบโอ้ย แก หล่อมาก โอ้ยแก เพลงเพราะมากอ่ะอยากร้องไห้ อยากร้องไห้จริงๆน้ำตาคลอจริงๆนะเอาดี อืม นะคะเนี่ยเนี่ยมีอ่านคอมเมนต์มีคนบอกน้ำตาไหลเลยดีมากเก่งมากโอ้ยจริงๆ อืมภูมิใจอ่ะจริงๆภูมิใจอ่ะ อืม เวนเอ้ยคนอะไรหลอกกันได้ <laughs> หล่อจริงๆ โอ้ ไม่แต่ว่าตอนฟังเพลงแล้วแอบสะดุ้งตรงแบบเพื่อนสนิทแอบชอบผู้สนิท เห็นไหม นิสัยสาววายก็นิสัยเสียไงมันอดจิ้นไม่ได้ไม่ได้นะอย่าตำรวจลง <laughs> เอะอาจิ้นไม่ได้อยู่คุณตำรวจเขาโมโหนะคุณตำรวจเขาอย่าโดนตำรวจจับนะ โอเคค่ะคลิปนี้คงจะ เพียงเท่านี้ฝากด้วยนะคะฝากทุกคน มาฟังเพลงใกล้เกินของน้องเจมินายนะคะว่าศิลปินคุณภาพศิลปิน หน้าใหม่แต่ประสบการณ์มากกว่าสิบปีนะคะ ไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะน้องมีคุณภาพมากจริงๆแล้วหล่อมากหล่อ หล่อแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงว่าหล่อนะคะโอเคฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะสวัสดีจ้า